อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
ปารีสแซงต์แชร์แมงแจ้งไปยังเลโอเนล เมสซี่ว่าต้องการเก็บไว้ใช้งานจนถึงกลางปี 2024 ตามรายงานของมาก้า เมสซี่มีสัญญากับ PSG ไปจนถึงกลางปี 2023 แต่รายงานจากสื่อสเปนระบุแชมป์ลีกเอิงพร้อมใช้เงื่อนไขขยายสัญญาออกไปอีก1ปีและได้แจ้งไปยังนักเตะถึงเรื่องดังกล่าวแล้ว อย่างไรก็ตามในรายงานเผยว่าฝั่งกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินายังไม่มีท่าทีตอบกลับในตอนนี้เนื่องจากทางเมสซี่ยังรอดูสถานการณ์หลังจบฟุตบอลโลกปลายปีก่อนตัดสินใจอนาคตอีกครั้งหลังจากนั้น โดย PSG ยังคงมั่นใจว่าเมสซี่จะทำผลงานได้ดีกว่าฤดูกาลที่ผ่านมา นอกจากนั้นทีมดังของฝรั่งเศสยังมองไปถึงผลประโยชน์ด้านรายได้ซึ่งซีซั่นล่าสุดสโมสรมีเงินเข้ามาจำนวนมาก ตามรายงานสื่อฝรั่งเศสก่อนหน้านี้ระบุแม้ PSG จะทุ่มเงินค่าแรงมหาศาลคว้าเมสซี่มาครองแต่ชื่อเสียงของนักเตะให้ผลตอบแทนที่ดีในส่วนของการขายสินค้าผู้สนับสนุนรายใหม่ที่จะเข้ามามากถึง10รายรวมถึงยอดขายเสื้อที่ทะลุเป้าไปอย่างมาก แคมป์ PSG มีรอยร้าวเนย์มาร์เมินเอ็มบัปเป้ระหว่างซ้อม เผยคลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นว่าเนย์มาร์ซูเปอร์สตาร์ชาวบราซิเลียนของปารีสแซงต์แชร์แมงออกอาการเมินเฉยคีเลียนเอ็มบัปเป้ระหว่างการฝึกซ้อมของทีมเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คลิปวิดีโอของเอ็มบัปเป้ที่ดูเหมือนจะโดนเนย์มาร์เมินระหว่างฝึกซ้อมหลังมีรายงานข่าวความไม่ลงรอยระหว่างทั้งคู่ได้ปรากฏออกมาและได้มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง โดยเมื่อเร็วๆนี้นัสเซอร์ อัลเคไลฟีประธานสโมสร PSG ทำให้หลายๆคนสงสัยเกี่ยวกับอนาคตของดาวเตะบราซิเลียน เมื่ออ้างว่าพวกเขาไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาเนย์มาร์อีกต่อไป โดยที่เอ็มบัปเป้คู่หูในแนวรุกของเนย์มาร์ที่ PSG เลือกจะเซ็นสัญญาขยายเวลา3ปีกับแชมป์ลีกเอิงเมื่อเดือนที่แล้ว แง่มุมที่น่าสังเกตมากที่สุดประการหนึ่งเกี่ยวกับสัญญาใหม่ของเอ็มบัปเป้คือรายงานที่อ้างว่าตัวเขาจะมีอิทธิพลอย่างมากในการตัดสินใจทางด้านทางกีฬาของสโมสรซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงใหม่ ตอนนี้มีรายงานข่าวว่าอิทธิพลของกองหน้ารายนี้ต่ออนาคตของบรรดาผู้เล่นที่สโมสรอาจส่งผลกระทบต่อเนย์มาร์ โดยรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโวเน้นย้ำเอ็มบัปเป้และเลโอเนลเมสซี่ขัดแย้งกันในเรื่องอนาคตของเนย์มาร์ โดยเอ็มบัปเป้มองว่าการขาดวินัยของเนย์มาร์ควรได้รับการลงโทษจากสโมสร ขณะที่เมสซี่เชื่อว่าแข้งบราซิลเพื่อนสนิทของเขามีความสำคัญมากๆสำหรับสโมสรในมุมมองด้านกีฬา และเนื่องจากสถานการณ์ของเขาในห้องแต่งตัว คลิปวิดีโอซึ่งกลายเป็นกระแสไวรัลตัวนี้ถ่ายเมื่อเดือนกุมภาพันธ์และตอนนี้ถูกแชร์โดยมุนโดเดปอร์ติโวแสดงให้เห็นการฝึกซ้อมที่ PSG โดยที่เนย์มาร์ดูเหมือนจะมีท่าทีเมินเฉยและกระอักกระอ่วนต่อเอ็มบัปเป้ตอนที่ทั้งสองจะต้องออกกำลังกายด้วยการจับมือกัน การหยุดชั่วคราวนี้ทำให้เกิดการหยุดชะงักของการเคลื่อนไหวของทีม ร้อนถึงผู้ช่วยโค้ชต้องเข้าไปแก้ไขสถานการณ์เพื่อให้การออกกำลังกายดำเนินต่อไป หนังสือพิมพ์รายวันของฝรั่งเศสอย่างเลอกิฟกล่าวถึงสถานการณ์นี้ว่า พวกเขาไม่ได้มีทัศนคติที่เหมือนกันอีกแล้ว และเอ็มบัปเป้ก็ไม่มีความเกรงใจคู่หูแนวรุกของเขาอีกต่อไป เอ็มบัปเป้จะโอเคมากๆ ในกรณีที่เนย์มาร์ออกจากทีมช่วงตลาดซื้อขายนักเตะครั้งต่อไป และผู้จัดการทีมของเขาก็ได้รับแจ้งเรื่องนี้แล้ว สถานการณ์ของเนย์มาร์ค่อนข้างไม่ปกติ เนื่องจากเขาเพิ่งใส่เงื่อนไขในสัญญาที่ขยายออกไปในการอยู่ต่อกับปารีสแซงต์แชร์แมงออกไปจนถึงปี 2027 โดยอัลเคไลฟี่ ประธานใหญ่ของ PSG เพิ่งถูกถามเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะในปารีสเมื่อเดือนที่แล้ว ซึ่งเจ้าตัวก็ตอบว่า ส่วนเนย์มาร์จะเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ใหม่หรือไม่นั้น เราไม่สามารถพูดเรื่องนี้ในที่สาธารณะได้ เนื่องจากผู้เล่นบางส่วนจะเข้ามา ผู้เล่นบางคนจะออกจากสโมสรไป นี่เป็นการเจรจาส่วนตัว เนย์มาร์มีส่วนร่วมในการแข่งขันลีกเอิงเพียง 92 นัดใน 5 ฤดูกาล และสถานะภายในห้องแต่งตัวของเขาตกต่ำลง เนื่องจากเอ็มบัปเป้ทำผลงานได้ดีกว่าเขา และการมาถึงของเมสซี่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นจริงที่ว่าตอนนี้เขาเป็นผู้มีรายได้สูงสุดเป็นอันดับ 3 ของสโมสร แม้จะยังครองสถิติผู้เล่นที่แพงที่สุดในโลก หลังย้ายเข้ามาเมื่อปี 2017 ก็ตาม